พร้อมเข้ามานะครับ และทัวร์นาเมนต์ประจำเดือนพฤษภาคมรอบชิง อ่าคู่เกมแรกครับผมไปเลยครับ
กด
จัดเข้าไปครับ เอาจริงเราก็ถ้าเกิดว่าเขา เอ่อถ้าเขาไม่แข่ง เขารอคุณป่านนี้ทีมเขาก็โดนโมฆะไม่นานนะครับคุณครับ ส่วนนะฮะ และเลนที่เจอกันเร็วที่สุดก็คือเลนกลางนะครับผมเพราะว่าคลิปจะเข้ามาก่อนครับพูดทุกรอบครับผมว่าเลนที่เจอกันเลนกลางครับตอนนี้มีประเด็นก็ใส่กันไปฮะ มีประเด็นหรือเปล่าครับเคลียร์คลิปกันไปก่อนฮะ เออเอาละครับตอนนี้ก็ปล่อย skill สองเคลียร์ไปก่อนมีประเด็นก็ใส่กันไปฮะตีตีกันไปหนึ่งสวยเลยโอเคประเด็นก็ใส่กันไปครับมีครับเออเคลียร์กันไปหนึ่งครับแล้วเรียบร้อยครับเคลียร์คลิปเสร็จก็ไปเติมที่เลนล่างนะครับผมแต่เลนล่างตรงนี้มีประเด็นกันเกิดขึ้นครับแล้วพี่มาช้างของเราก็ดึงเข้าไปหนึ่งทีมีประเด็นครับยังไงฮะนี่เดียวของเราครับโชว์ประเด็นหน่อยฮะนี่เดียวดึงสวยๆจังหวะนี้ดึงสวยๆครับจังหวะอุ้ยสวยจริงฮะมีประเด็นก็สวยจริงฮะแต่ว่าเลนล่างเราเข้ามาลึกเหลือเกินฮะตอนนี้ฮะยังไงต่อครับมีประเด็นก็ใส่กันไปครับตอนนี้โดนลุมแบบนี้เหมือนจะไม่รอดนะแล้ว
ไม่
flicker มาก่อนแต่ flicker ติดขืนและเรียบร้อยครับแตกไปหนึ่งฮะเก็บ first blood ไปได้ครับสำหรับทีมฝั่งสีแดงฮะตอนนี้โอ้โหสวยจริงฮะตอนนี้นิวเราก็เดินเข้ามาครับมีประเด็นก็ใส่ไปครับตอนนี้โดนอ่าฝั่งเขาปาน้ำใส่มาทำให้ติด slow นะครับติดหนืดไปก่อนฮะมีประเด็นก็ใส่กันไปฮะตอนนี้ดึงไปแต่ไม่โดนครับผมจังหวะธรรมชาติแบบนี้ฮะแล้วยังไงต่อครับใส่เข้าไปแล้วกระโดดหลบมาก่อนฮะยิงยิง
พี่ไปบอกให้ฝนบ้านผมมันหยุดก่อนผมจะมาทัน
ยิง ยิง สวยเออประเด็นก็สวยดี เออ เรื่องน้องเลยตอนนี้โอ้ยเพิ่งเดชพิพากอยู่
ชิ
อะไรนะพยายามจะแย่งครับแต่ว่าแย่งไม่ทันครับเนื่องจากปันนิดลงหัวครับมันคืออุบัติเหตุไงเออพี่เข้าใจว่ามันคืออุบัติเหตุแต่ว่าจะให้ทำยังไงต่อไปอ่ะน้องเออจะให้เราหยุดเพราะอุบัติเหตุล่ะเราก็ต้องหาผู้เล่นใหม่มาเด็เดี๋ยวเล่นประเด็นก็สวยเลยยิงประเด็นก็ใส่ไปมีประเด็นก็ใส่ไปครับตอนนี้เคลียร์ยิงเคลียร์ยิงกันประเด็นกันไปก่อนแต่ตอนนี้เลนล่างมีประเด็นกันเกิดขึ้นครับแต่ว่าเฮ้ยเฮ้ย warp โชว์เฉยเลยครับมีประเด็นก็ warp เฉยแล้วแล้วยิงใส่ไปสามทางสี่ครับแต่ว่าด้วงไม่ไหวแล้วกระโดดมาเพื่อเคลียร์ creep ครับแหมเคลียร์ creep นั้นแต่โดน slow แวนมามาปาดปาดปาดแล้วใส่มาแล้วโดนบ้อมยิงไอ้เจ็บเองเหมือนกันแต่ว่าตายครับอย่างนี้มาได้ครับบ้อมสวยมากครับเจ็บมากครับผมอย่างนี้ฮะฝั่งเนื้อเขาเหนือแต่ตอนนี้ครับเอมิลี่เรากระโดดเข้ามาพื้นที่สับครับแล้วนาคอนมาไปแล้วปาหน้าครับดึงเข้าไปตีตีตีใส่เข้าไปเมียเดนก็ใส่กันไปครับเจ็บมากครับแล้วปาน้ำลายไปก่อนแล้วสลับตุ้มตามไปเจ็บเก็บคือไม่ได้เหมือนกันครับใส่เข้าไปครับแต่ตัวนี้ของเอมิลี่ไปหนึ่งทีแล้วเอมิลี่แตกครับแต่ว่าตัวปางมายิงฟรียิงฟรีครับเอาบอลซุนูนะครับตอนนี้ครับได้เปรียบว่า
ตกตั้งแต่เที่ยงยันตอนนี้มันก็ยังไม่หยุด
เวทฟ้าตี ตีใส่ตีพี่เมเดนก็ตีเอ้ยใส่เข้าไปเอ้ยเออดีดีก็ไม่ว่าอะไรไม่มีใครว่าอะไรน้องเลยแต่ว่ามัน อุบัติเหตุไงก็ต้องหาตัวอื่นตัวสำรองมาแทนนะครับโอ้
หอนอว่าง
จะให้เราจะทำยังไงอะครับ สวยเลยสวยเลยก็ตามถูกแล้ว ดึงเข้าไปดึงสวยครับและเจอนี้มีประเด็นก็ใส่ครับยิงยิงฟรีไปก่อนไปฮะยังไงต่อครับ โอเคคลิปกันไปก่อนฮะตอนนี้ใส่เข้าไปเป็นหนึ่งก็ใส่เข้าไปครับโดน skill ไปก่อนนะพี่ด้วงเรากระโดดเข้ามาใส่ตีตีบีเป็นหนึ่งก็ใส่เข้าไปครับแล้วกระโดดมาเพนส่วนครับพี่ด้วงเราจะเอายังไงต่อครับแต่ฝั่งเขามีออปเปอร์ซิโร่ล้องหลังไว้อยู่แล้วยิงเจ็บมากพี่ด้วงจะไหวหรือไม่แล้วกระโดดมาเจ็บในชาร์จดาบไปได้แต่ว่าโดนเก็บเองเหมือนกันฮะโดนซึ่งมันเติมได้ดีจริงครับแต่ตอนนี้ก็มีคนเติมเหมือนกันไอไล่ของเรากระโดดมาสับสับตามตแต่ว่ากลับงามไปก่อนนะทำให้รอดกลับมาได้ครับผมจังหวะนี้สวยใจจริงๆเป็นก็มาเอมิลี่กันนะครับว่าเอมิลี่นี่เป็นตัวที่ล้วง carry ล้วงเบียดได้ดีครับเป็นตัวที่แรงมากครับผมกระโดดมาใส่บีประเด็นดุมดุมนัวจริงๆครับตอนนี้ดึงได้สวยครับพี่แมนเราเอ้ยดึงปะทะใส่เข้าไป
สวัสดีครับคุณหนึ่ง
เอา สวัสดีครับสวัสดีครับซอมบี้ว่าว่าไงตีตีโอ้โหไหวปะเนี่ยแก๊กเราไหวปะเนี่ยแก๊กยังไงแก๊กเอาอยู่ได้ครับจนนี้แก๊กขิวมากแล้วก็โดนดึงมาดึงที่แต่ดึงไม่โดนและเรียบเลยครับพลาดโอกาสสุดท้ายไปครับสำหรับนี่นิวครับแต่ว่าจะเอาต่อหรือเปล่ามีติ
ทำอะไรก็ได้ของลันลา
เออ เอ อสวยสวยแหม่แต่ว่าฝั่งเขาหิวครับฝั่งเขาหิวครับจำนี้ครับนี่เอาต่อหรือเปล่าครับแหม่แต่ว่าไม่หิวมากหรือเปล่าหิวจริงนี่เขาหิวจริงครับนี่นี่หิวเกินไปครับอย่างนี้หิวเองแล้วไตไปถึงครับแล้วดูดไปยังแต่ไม่ไหวจริงแล้วเรียบแล้วครับแหม่หิวเกินเป็นเหตุนะเจ้านี้เห็นเกินเป็นเหตุสังเกตได้ฮะใส่เข้าไปครับพี่ม้าของเราพี่ช่างของเราครับแต่นี้เคลียร์เก็บมันร่วงของเรามาครับสำหรับอ่าอ่าโซบะหนึ่งร้อยหนึ่งพันวีครับมีประเด็นก็ยิงยิงกันแล้วแล้วนกคนนี้ไอเตะได้เฉยนะครับแหมรัดนกได้สำเร็จนะจังหวะนี้มันเดือดจริงๆฮะเอาเรื่องจริงว่ะใส่เข้าไปฮะ สวยเลยสวยเลยสวยเลยมีประเด็นก็ใส่กันไปเออตีตีกระโดดไป ตามลงมากแต่ว่าหิวครับเจ็บครับแหมโดนป้อมคมมีดสังหารนะฮะแหมไอ้ไล่เราเป็นภาคเป็นภาษาไทยนะคมมีดสังหารนะฮะ สวยเลยสวยเลยเป็นก็สวยเลยแต่นี้มีประเด็นกันเกิดขึ้นแล้วผมอ่าไงวะไหนวะตัดภาพไปครับมีนะพี่ด้วงกันมากดล้างไปก่อนแล้วเก็บไปได้ครับผมแต่โดนตีงัดหน้าเบอร์เจ็บมากเดี๋ยวเขามาถามถมถึงห้าครับอย่างนี้เรียบร้อยครับแตกไปฮะลึกเกินไปถมสี่ครับโทษทีพูดผิดโอ้โหฝั่งสีฟ้าถมสี่แบบนี้ไม่รอดครับแต่ไม่ได้ครับอ่าตอนนี้อ่าว่างครับเนื่องจากถมสี่ไปที่ล่าง
ไปนอนแล้วบายกูไม่น่าตื่นมาเลย
เออ bye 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 โอ้ไม่ดูผมก็ไม่เป็นไรขอบคุณขอบคุณมากสวยเลยมีประเด็นก็ใส่มาแล้วกำลังตามทีแล้วตอนนี้ครับยังไงต่อครับกดเข้ามาพันดิดลงหัวทำให้รอดกลับมาได้ครับผมใส่เข้าไปฮะเอาว่าแต่ตอนนี้ไอไล่เรามีประเด็นกันที่เลนบนครับผมมีประเด็นก็ใส่กันไปเคลียร์กันไปก่อนหนึ่งทีครับใส่เข้าไปเออเออ เอาว่า ยังไงฮะตอนนี้ยังไงฮะ มีประเด็นก็โดนครับตอนนี้โดนหนืดมากหนืดเหลือเกินแต่ไปก็หนืดแล้วก็แต่ยิงฟรีครับแต่ฝั่งเขาลึกเกินไปครับฝั่งเขามีสองครับดูดเข้าไปแต่ว่าฝั่งเขาก็กดล้างเหมือนกันครับพี่ช้างของเราก็ยิงฟรียิงฟรีสปอร์ตและยิงไปหนึ่งยิงไปสองแต่ว่าฝั่งสีแดงมาเติมแบบนี้ครับกระโดดมาโถมสามโถมสี่แก๊กลึกมากแล้วเรียบร้อยครับอันตีบอลบอลไปแต่ว่าเจ็บเองตายเองแล้วกระโดดมาหลบลิงยิงฝั่งหัวเรียบร้อยครับแม่แต่ว่าเก็บไปสองแต่ตายหนึ่งครับโอ้โหก็ถือว่าไฮเตทำผลงานได้ดีพอสมควรฮะจังหวะนี้แต่ว่าก็ตายไปครับแต่ตอนนี้ครับไอไล่เรามาเติมครับตอนนี้ยังไงต่อครับปานาครับมีประเด็นครับจะได้คาบ้านเลยหรือเปล่าครับไม่ครับขอแค่เคลียร์คลิปก่อนก็พอฮะตอนนี้ โอเคครับแม่เติมได้ดีครับแต่ว่า เอาวะ carry ห้าวะ carry ห้าวะอย่างนี้ carry ห้าวะแล้วปาเข้าไป stun โดนรัวครับไม่กระโดดไปแต่ว่าของ ulti ออกไปก่อนแล้วตีมาแตะตีแตะตี ulti ไปก่อนแล้วเก็บ kill ไปได้สวยงามจริงๆฮะจังหวะนี้ใส่เข้าไปตัดภาพไปที่พี่โป้ของเราครับตอนนี้พี่โป้ของเราโดนฝั่งเขาไล่ฆ่าครับผมต้องหลบมาก่อนฮะกด ulti ulti ลงมาแล้วกระโดดมาลมสามไปด้วยครับแต่ว่าแปลงร่างเป็นจิ้งจอกท้ายหลบหลีกมาได้ด้วยความเร็วสูงแปดร้อยเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้มีประเด็นก็ใส่กันไปครับเคลียร์ creep กันไปก่อนฮะเอาเอมิลี่เรากระโดดเข้ามาทึกครับแล้วกระโดดมาดูเข้าไปครับและตอนนี้ไอร่ากระโดดมาใส่ตีตีงัดตีงัดตีเดี๋ยวเอากด ulti ไปก่อนเพื่อแปลงร่างเป็นร่างอ่าโหดครับผมตอนนี้มีประเด็นกันที่เลนกลางครับใส่เข้าไปยัดงานเนื้อสั่งและยิงฟรียิงฟรีตลอดแล้วพยายามเปียปาลูกปประกำแล้วตามตายคู่ครับผมแตกคู่กันไปก่อนเดี๋ยวเพนปะทะกับอ่ากดเข้ามาแต่กด ulti ลงมาก่อนแล้ว ulti โอ้โหสวยจริงๆให้เตะมันสวยจัดครับโอ้โหต้องบอกว่าเดือดจริงๆฮะอันกด ulti โอแล้วกด ulti สวนกันไปโอ้โห skill play มันดีสุดๆแล้วเช็คพุ่งไปแต่ไม่เจอครับแมนนี่คือการแบบไม่ได้สื่อในไงนี่คือของจริงไงเนี่ยเห็นไหมเขาไม่ได้สื่อในก็โดนด้วงของมาใส่ครับมีประเด็นครับและงัดกันไปหลบไปก่อนครับแม่นี้ก็มาก่อนครับเนื่องจากฟันดุด เออเยอะเกินไปครับแต่พี่แก้ของเราครับนี่เนียวครับโดนป้อมยิงเองเจ็บเองนักเลงบอลครับตอนนี้ตายครับแต่ว่ามีประเด็นกันที่ตรงนี้แล้วบอกครับโอ้ช้างเราลึกมากครับยังไงต่อช้างเราก็มาลึกแบบนี้ครับมีประเด็นครับยังไงฮะเกเรอันดับหนึ่งและเรียบแล้วครับแตกไปอีกหนึ่งคนฮะจังหวะนี้อ่าแต่ว่าตัดภาพไปที่เลนบนครับมีประเด็นหรือเปล่าครับตอนนี้เจอกับวอเตอร์ซิโร่ทูครับสำหรับคุณ แอล อี อ่าคุณรีบคุณรีบแล้วกันเดี๋ยวเลยสุดเลย เอาแล้วตอนนี้ยังไงฮะ มีประเด็นก็ใส่ไปครับตอนนี้ตัดภาพไปครับตอนนี้มีประเด็นก็ใส่เคเคจนป้อมยิงเจ็บมากแล้วก็โดน ulti หลบไปก่อนครับหลบหลีกได้ดีฮะแม่แต่ว่าเจ็บเองโดนไปเหมือนกันทีนี้อาจะทำยังไงนะครับสำหรับอ่าเอมิลี่ครับเคลียร์ creep กันไปก่อนนะอย่าให้เขาดันสูงก็พอว่ะเอาเรื่องจริงฮะตอนนี้โอเคครับแม่เก่งว่าข้างสูสีนะตอนนี้ การเงินอยู่ที่สองหนึ่งสองหมื่นหนึ่งพันต่อสองหมื่นสองพันนะครับฝั่งสีแดงตามนำอยู่ที่หนึ่งพันนะครับผม อืมเอ่อนำไม่มากนะฮะพี่ช้างนะครับคือยืนนิ่งเป็นแป๊บหนึ่งนะครับผมอาจจะหลุดก็ได้ฮะ สวยเลยสวยเลย เอานะฮะมีเป็นก็เอานะฮะตอนนี้ใส่เข้าไปฮะมีประเด็นป้าหน้าครับศัตรูเข้ามาโถมเยอะมากครับแล้วนี้ต้องหลบหลีกไปก่อนแล้วยิงยิงฟรียิงฟรีกลับเงาหรือเปล่าดึงเข้าไปกลับเงาครับสวยจริงฮะแม่ damage เจ็บอยู่เหมือนกันฮะจังหวะนี้ อ่าเช็คปุ่มครับแต่ว่าฝั่งเขาก็ยืมแก้มกันเหมือนกันฮะแล้วดูดเข้าไปครับแก๊กดูดได้สวยหรือว่า นี่ดูดเลยตับพลาดไม่ทันแล้วด้วงกลับมาสับสับช่วงสับช่วงไปก่อนครับแต่ว่าลึกเกินไปครับแล้วปลายจอบปาน้ำลายเหมือนเวียได้เจ็บมากกันและเพนกระโดดเข้าไปแต่ว่าพอก็กิ้งหลบมาก่อนฮะมีประเด็นหรือเปล่าใส่เข้าไป
บุคคลที่คุณชอบเขาฟีลคล้ายแฟนแต่สถานะที่ได้ขึ้นอยู่กับอีกฝ่ายคุณอาจจะคิดไปเองก็ได้ว่าสถานะนี้เรียกว่าคนคุย
ตี ตี ใส่เลยและดึงเข้าไป สวยเลยจริง เออ
ไม่ใช่พี่น้องหรือเพื่อนอกหักมาทีมูฟออนยากกว่าแฟน
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เออพี่ภาคอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขาดวันนี้พี่ขอโชว์วันนี้พี่ขอเท่ได้ไหมล่ะเลยมีประเด็นก็ใส่กันไปครับอ่ามีประเด็นก็เคลียร์กันไปก่อนครับมีประเด็นก็ใส่แล้วดูดเข้าไปดูสามดูสี่ครับแต่ไม่มีใครมาเติมครับตอนนี้ฝั่งเขายิงฟรีเหมือนกันฮะสำหรับฝั่งสีแดงครับแล้วพี่ช้างก็ลงมาครับแต่ว่าเจ็บมากครับช้างเจ็บมากเลยยืนนิ่งอีกแล้วช้างยืนนิ่งทำไมเนี่ยเดินไม่ออกครับแหมมีประเด็นแล้วโดนยิงล่วงไปก่อนครับสำหรับเปอร์แก๊กของเราฮะใส่เข้าไปฮะตอนนี้เจ็บมากครับผมโอเคฮะ
อิ
แม่สวยใจสวยใจแล้วพี่น้องของเราครับเดินเข้าไปครับวิ่งเข้าไปเชือดปุ้มไปแต่ไม่เจอครับเช็คปุ้มไปก่อนแล้วฝั่งเขายิงฟรีอัดงานนะไปก่อนโอ้โหงัดสวยจริงๆครับแม่
ไม่มีวัน
แวนทำดีจริงๆกระโดดเข้ามาใส่หนึ่งทีมีประเด็นโดนใส่มีประเด็นครับเดือดเหลือเกินฮะไฮเตะของเรายิงฟรียิงฟรีสปอร์ตไปแต่ว่าตอนนี้ตายสองครับเออตายสามครับเหลือแค่สองคนเท่านั้นครับตอนนี้ไอไล่ของเราครับสองนินจาของเราจะทำไงต่อครับกระโดดมาใส่ครับไอไม่ได้กระโดดมาแล้วกระโดดหลบหลีกไปก่อนครับแต่ไอไล่ของเราครับลุมห้าครับผมหนึ่งลุมห้าครับไอลี่เราโหดเหลือเกินนะไอลี่ไอไอไล่ครับแมนทดทิดไอลี่ครับโอ้โหอ่านไม่ถูกเลยกูสวยเลยครับเคลียร์คลิปกันไปก่อนนะตอนนี้มีเป็นก็เคลียร์คลิปกันไปก่อนแต่ว่าฝั่งเขาดันบ้านฟรีครับแล้วดึงไปแต่ไม่โดนครับแล้วตอนนี้ครับคลิปเข้าแบบนี้ก็ดันไปก่อนครับสำหรับเลนกลางครับผมตอนนี้ครับป้อมแตกหมดแค่เหลือแค่เลนป้อมในเท่านั้นฮะแต่ว่าป้อมล่างก็ยังเหลืออยู่สวัสดีครับสวัสดีคุณโมซูครับสวัสดีทุกท่านครับกระโดดเข้ามาใส่ครับเดี๋ยวก็ยิงไปก่อนแล้วยังไงต่อฮะเฮ้ยปาน้ำลายไปก่อนเดี๋ยวมาเจ็บเองโดนฝาดโดนฝาดแล้วเรียบร้อยครับแม่กดระเบิดไปเอสกิลไปเรียบร้อย
หวัดดีครับ
สวยเลยเคลียร์คลิปกันไปครับตอนนี้ฝั่งสีฟ้าค่อนข้างเสียเปรียบแล้วดูดเพื่อเคลียร์คลิปครับแต่ว่าพี่ช้างของเราครับกดกดล้างไปก่อนครับมีเหมือนกดล้าง
ผมจะไม่ให้พี่โจเที่ยกรอบ
สวยเลยตีเข้าไปใส่เข้าไปตีตีกระโดดมาใส่หนึ่งทีนัวพี่ช้างยังไงต่อแล้วกระโดดโดนลำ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 ไปหนึ่งทีครับแต่ว่าตัวนี้ครับกระโดดเข้ามาเหมือนจะเก็บด้วงไปได้ละสวยจริงๆครับตัดภาพไปนั้นต้องขออภัย เอาเรื่องจริงๆว่ะเออมันดูเดือดเหลือเกินฮะ ตอนนี้เออเออ ก็เคลียร์คลิปเคลียร์อะไรไปก่อนนะฮะใส่เข้าไปฮะมีเป็นหนึ่งก็ใส่เข้าไปฮะ โอ้อย่าวาดอย่าวาดเออไม่วาดไม่ตัดภาพให้นาเออเพื่ออะไรเนี่ย ส่วนนะตอนนี้เมื่อได้เปรียบก็เอามังกรมาแต่ว่าอยู่เกินไปหรือเปล่ากายเกินหรือเปล่ามังกรลีหรือเปล่าเนี่ยส่วนนะแต่ตอนนี้มีประเด็นครับใส่เข้าไปครับโดนลุมครับแล้วกระโดดมาใส่ทีแล้วดูดเข้าไปครับสวยจริงฮะแต่ว่าแวนก็มาฟิกเกอร์ว่าโจแต่ว่าโดนดกเฉยเลยแม่งเอ้ยโทษทีพูดหยาบขออภัยสวยเลยฮะแม่แบบ จุดเจียดจุดนิดเดียวเองอ่ะโอ้โหมัน โอ้โหพลาดจริงๆครับสำหรับพี่ เฮ้ย ยิงนกไปก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเสนอหน้ามาอีกนกเนี่ยเขาจะเสนอหน้ามาอีกอันนี้ครับได้เปรียบก็เอามังกรไปก่อนเพื่อเอาเอาใจที่ที่ดีนะครับแต่ว่าของเอาดักซึนเดียวแต่ว่าตอนนี้มีคนมาช่วยแล้วครับถมยิงฟรียิงฟรีแล้วอติสวยบ้านทีหลบมาก่อนฮะ
ธรรมะแท้ไม่มีคำตอบใจแค่ไอ้พวกโง่มันยอมรับกันไม่ได้
ใส่เข้าไป มีประเด็นก็สามตี ตี เอ๋ยเอ๋ยสวยใจครับมีประเด็นก็สวยใจฮะแม่ตอนนี้ก็เคลียร์คลิปเคลียร์อะไรกันไปก่อนครับมีประเด็นหรือเปล่าใส่เข้าไปพี่ช้างเราดูดเข้าไปหนึ่งทีครับมีประเด็นเออใส่เข้าไปเกี่ยวไปหนึ่งทีแล้วงัดสามงัดสี่งัดสองแล้วอาติเพื่อหลบหลีกแต่ว่ารายงานดอกแล้วเก็บคิวได้เหมือนกันฮะใส่เข้าไปชาร์จดาวเพนไปก่อนฮะสำหรับฮาเตียตอนนี้เล่นดีจริงๆครับสำหรับอ่า อ่าเฮ้ยดึงเข้ามาดูเข้าไปแต่ว่ามีล้างหรือเปล่าแล้วกดอันตีมาเพื่อนล้างครับแม่มันมีล้างเมื่อมาแก้ทางแก้จริงๆฮะทำได้ดีแล้วปล่อยนักซีเรียมันทีแล้วยิงเข้าไปเก็บได้ครับแต่ว่าไฮเตียเราเล่นดีมากยิงฟรียิงฟรีสปอร์ตและเก็บไปอีกหนึ่งฮะแม่ฮะเตะโอ้ยนี่ตัวแบกจริงๆครับสำหรับอ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดแค่เรามันเดือดมากฮะจังหวะนี้โอ้โหค่อนข้างสูสีคุกกี้เหมือนกันสำหรับเกมแรกฮะ โอ้โหนี่รอบชิงเกมแรกนะครับโอ้โหดูเดือดเหลือเกินครับตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงตายหมดเหลือแค่หนึ่งครับหนึ่งต่อสี่ฝั่งเขาจะถมอ่าดันบ้านเลยหรือไม่แต่เท่าที่ดูแล้วยังนะครับผมยังคงเคลียร์คลิปกันอยู่นะฮะน่าจะถมยังไม่ได้ครับตอนนี้
ผมไม่เล่นนะดูอย่างเดียว
เออโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก อะไรเนี่ยเออ สวยเลยสวยเลย ดูมีบ้างไม่สนุกเหรอดูมีบ้างไม่สนุกเหรอครับแล้วแอบพุ่มเลยครับแล้วก็งัดหน้าไปหนึ่งทีเจ็บมากครับใส่เข้าไปแล้วโอ้โหสวยจริงๆฮะแม่ตัวดักพุ่มของเราครับคนนี้ตัวดักพุ่มของเราแต่ว่าตอนนี้มีประเด็นครับล้วง carry ไปก่อนล้วงเบสไปก่อนตัวนี้ล้วงได้ทุกตัวครับส่วนมาอ่าอ่าเอมิลี่ครับล้วงล้วงล้วงไปเดี๋ยวโดนตีเหมือนกันใส่เข้าไปแล้วยิงเก็บ kill ไปได้ครับแต่ว่าพี่อ่าอ่า ช้างมาครับแล้วช้างมาแบบนี้ครับกระโดดมาอยู่คนเดียวแบบนี้ไม่น่าจะรอดครับแล้วใส่เข้าไปแต่ว่าอ่าตอนนี้อบตเหมือนกำลังจะมาเติมฮะใส่เข้าไปแม่ นะครับปาหน้าครับผมแล้วก็โดนย่อมผีเสื้อมาก่อนยิงยิงฟรียิงฟรีสปอร์ตแล้วโดนดึงไปหนึ่งยิงฟรีแต่ว่าหนึ่งนี้ครับมีก็ยังไงก็งัดหน้าไปหนึ่งทีครับแม่ flicker มางัดหน้าไปหนึ่งทีสวยจริงๆฮะสำหรับเอ่อแวร์ไฮฮะเอาเรื่องจริงๆว่ะ อันติเอ่อ flicker งัดหน้าฮะตรงนี้ combo ใหม่ของเขาครับแวน flicker งัดหน้า
ชิวชิว
จิวจิวเออ เออเอาเลยเอาเลยสวยเลยเพื่อนสวยเลย เดี๋ยวคลิปกันไปก่อนฮะ เออเอาจริงนะผมผมเป็นหัวหน้าทีมผมก็ทำแบบอบตนะ <laughs> พูดตรงๆเลยคุณก้องแต่ผมก็ไม่โทษคุณนะคือผมก็เข้าใจว่าเออคุณอาจจะเน็ตไม่ดีอะไรปิงฝนตกอุบัติเหตุผมก็เข้าใจแต่ผมต้องหาคนอื่นมาแทนอะไร จบเลยเป็นนึงก็ใส่ไปครับตอนนี้ยังไงฮะ โอ้ไม่งั้นทีมผมก็ล่มมาดิทีมผมล่มใครรับผิดชอบอ่ะมีประเด็นครับตอนนี้ใส่เข้าไปแล้วเคลียร์กันไปก่อนฮะมีประเด็นครับแต่ว่าเรื่องมันลึกครับตัวนี้โอ้โหใส่ต่อยใส่ต่อยครับแต่ตอนนี้มีประเด็นกันที่ตรงนี้ครับแล้วใส่เข้าไปยิงยิงสามยิงสี่มีประเด็นใส่เข้าไปเก็บหมดเก็บสามฮะแหมแลกไปคนละหนึ่งฮะตอนนี้แล้วเพนก็โดดเข้ามาใส่ลึกครับใส่เขายิงฟรีตอนนี้มีประเด็นกันที่ดักเลยใช่ครับแล้วสับสับสามสับสี่ชัดดาวกันไปหนึ่งฮะเดือนจริงและพยายามจะดึง
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ดึงแต่ดึงไม่โดนครับใส่เข้าไปมีประเด็นก็เกี่ยวไปหนึ่งทีแล้วสามย่ำสี่มีเอาดูสวยจริงๆฮะจังหวะนี้แต่ว่าโอ้โหมีล้างเหมือนกันครับแม่มาแก้ทางแก้จริงๆจังหวะนี้ก็โดนหลบมาแล้วไม่ไหวแล้วครับไอ้ไล่ของเราแต่ว่าแกค่อนข้างถึกฮะจังหวะนี้สำหรับเอ่อเอ่อ นิดเดียวครับลึกมากลึกมากแต่มาเข้าไม่ได้จริงฮะตอนนี้ยังไงต่อจะเอาหรือเปล่าจะไหวหรือเปล่าครับตอนนี้มีประเด็นใส่เข้าไปเหลือแค่อ่า ไอ้ไล่คนเดียวครับต้องถอยกลับบ้านเพื่อไปเคลียร์คลิปนะฮะใส่เข้าไป
ผมเข้าเกมรอมันแม่งไม่เชิญกู
ตีตีใส่ให้มีประเด็นก็ตีตี เออเออเออเอ้ยอุ้ยไม่ตายเฉยเลยถึกเหลือเกินแม่แต่ว่าอ่าจิ้งจอกเกิดมานะฮะตอนนี้ โอ้สวยเลยสวยเลย นึกว่าสวยเลยเพื่อนยังไงฮะตอนนี้เปิดมาเห็นนะครับเนื่องจากเห็นศัตรูนะครับเพราะว่าอ่าเปิดเปิดเปิดวงตรงนี้ฮะทำให้เห็นศัตรูนะฮะ ตอนนี้มีประเด็นก็ใส่เข้าไปครับตอนนี้ก็อ่าขโมยฟ้าไปก่อนนะครับตอนนี้ได้เมื่อวับฟ้าบับแดงอยู่ที่เท้าเลยครับ สวยเลยสวยเลย ตอนนี้ครับมีประเด็นก็เคลียร์คลิปไปก่อนโอ้โหฝั่งสีแดงนี่เวทป่ารัวๆครับแล้วเออ carry ไปนะ carry ครับ carry ป่ากับ carry ปกติครับยิงเข้าไปใครอยู่ใครไปแล้วแตกคู่ครับโอ้โหสองคู่นรกของเราครับโอ้สองคนนี้เคยร่วมทีมแข่งขันกันมาก่อนด้วยกันนะแหมฝีมือดีทั้งคู่ครับและตายคู่กันไปก่อนครับสอง สองเพื่อนรัก
สภาพ
สองเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับผมอบตกับอ่าสุดๆอ่า สุดจุดแกดแคทนะฮะเออตายคู่อ่ะ นะแต่ต้องมาเคลียร์คลิปกันก่อนนะตอนนี้ยังไงครับแต่ว่าตัวล้วงครับนี่คือตัวล้วงครับตัวล้วง carry ล้วง mage ครับแต่ว่าลึกเกินไปแล้วก็เดินเอาบ้านครับแล้วเอาโคนต่อแต่ว่าเจ็บเองมีประเด็นก็เจ็บเองแต่ว่าใส่เข้าไปครับไม่ไหวครับต้องถอยมาก่อนหรือเปล่าครับตอนนี้ยังไงเพนเราจะเอาหรือเปล่าเพนเพนกระโดดมาสับหรือเปล่าเพนกระโดดหิวมากครับแล้วก็สับก็ไม่ได้ครับแม่เก็บไปได้หนึ่งครับแต่พี่ด้วงของเราคนเดียวเท่านั้นครับยังไงครับเหลือสองคนครับจะมาเคลียร์คลิปได้หรือไม่ครับแต่ว่าฝั่งสีฟ้านี่ เหมือนจะโดนจบหลายรอบแล้วแต่ว่ายังสวนได้ตลอดเวลาครับแต่ว่าครั้งนี้เขาจะสวนได้หรือเปล่าครับเนื้อเกิดกับใส่มาทีแล้วเก็บไปได้หนึ่งครับและเริ่มเกิดครับอาติได้สวยเจียปะปะปะปังสวยครับแม่ฮาติทำดีจริงๆฮะเจ้านี้อาติไปปะปะปะสวยจริงๆว่ะทำไมผมเล่นฮาติไม่โหดแบบนี้บ้างเขาไม่เข้าใจฮะแม่นี่มัน main carry จริงๆว่ะมันอยู่ในสายเลือดครับผมผมเล่นไม่เป็นผมเล่นเป็นเดโรมิงฮะสวยเลยสวยเลย ตอนนี้เหลือแค่อปตซิโร่ทูคนเดียวเท่านั้นที่อ่ายังอยู่เคลียร์คลิปนะฮะมีประเด็นหรือเปล่าครับจะไหวหรือเปล่าครับหนึ่งต่อสี่ครับเหลือเวลาอีกอ่าเก้าวิก่อนเพื่อจะเกิดมาแล้วเรียบแล้วครับตายแต่มีเกิดฮะแต่ฝั่งเขาเอาตีมาเพื่อมาเล่นมีประเด็นกลับเงามาก่อนหนึ่งทีแล้วยิงฟรีแล้วหลบมาได้ครับผมต้องกลับบ้านหรือเปล่าครับแต่ว่าไม่กลับบ้านฮะจำนี้ยังไงต่อครับแหมฝั่งเขาจะเอาหรือเปล่าแล้วยิงฟรีโอ้โหโดนเรียบร้อยครับล่วงครับผมโดนใบมีดของอาไอรี่ไปล่วงเลยฮะจังหวะเมื่อกี้โอ้โหสวยใจฮะตอนนี้ครับเมื่อได้เปรียบก็น่าจะเอา dark สุดนี้ครับวิ่งมาที่ dark นะจะเอานะครับผมแล้วเปิด dark กันไปก่อนฮะจังหวะนี้ใส่เข้าไปตีตีตีแต่แวร์ไฮของเราเหมือนจะมาเช็คนะฮะจังหวะนี้ฝั่งสีแดงเหมือนรู้นะครับว่าเขาต้องเอา dark แน่ๆแล้วมาเช็คเจอจริงๆฮะแล้วยังไงต่อครับคนคนมีมันเข้ามาลึกคนเดียวครับ carry เข้ามาลึกแบบนี้ไม่น่าจะรอดฮะเล่นเรียบร้อยเก็บกันไปก่อนนะครับพี่ช้างของเรามาแล้วผมใส่เข้าไปแล้วก็โดนมาใส่ใครจะได้ตัวนี้ครับแล้วดูได้สวยจริงครับสำแก๊กแล้วก็โดนใส่โดูจริงๆดูจริงๆโอ้โห แม่เอาเรื่องจริงๆเมื่อกี้ต้องชมอ่านี่นิวนะครับอ่าแก้ของเราครับคือรอดูดพอดีที่อ่าเพนกระโดดมาเลยไงคือเพนกระโดดมันจะมีไอ้วงแดงๆอยู่ที่ที่เท้าใช่ไหมคือมันจะได้รู้ไงว่าเขาจะโดดมาแล้วก็ดูดไปทันทีทำให้ไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะเดือดจริงๆฮะแต่เมื่อกี้คือแบบ สุดมากสุดมากฮะแม่ เหมือนเหมือนจะ เห็นว่าเฮ้ยแก๊กไม่ค่อยทำอะไรแต่เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้คือต้องชมเลยฮะดูดจริงดูดจริงว่ะเคลียร์คลิปกันไปก่อนนะตอนนี้มีวันนี้ก็เคลียร์คลิปกันมาฮะเดือดเหลือเกินฮะตอนนี้ยังไงครับตัวล้วง carry ตัวล้วง mage ครับแต่ว่าเอ่อ mage เขาเนี่ยเป็นตัวอย่างอ่าลิเลียน่าฮะทำให้ล้วงยากนิดหน่อยนะไฮเตะด้วยครับล้วงยากอยู่ส่วนควรแล้วเคลียร์คลิปกันไปก่อนครับสำหรับตัวสู้ครับเคลียร์เคลียร์ยิงฟรีและยิง dark กันไปก่อนนะครับตอนนี้ dark แตกแหกขบวนไปหนึ่งครับยังไงต่อฮะธรรมชาติแบบนี้ สวยเลยอบตซิโร่ทูครับเปิด map ไปครับตอนนี้ฝั่งเขา carry จะเอากันชิบหายละ อ๋อกลับเงามานี่ว่าโทษทีผมเลื่อนตามภาพผิดแล้วดูดเข้าไปครับแล้วยิงฟรียิงฟรีสปอนครับตอนนี้เหลือใครบ้างมีอยู่ว่าแม่ยิงกันไปก่อนครับตอนนี้นัวเหลือเกินครับใส่เข้าไปตัดภาพ มีกันบวกบวกกันสองทางครับใส่เข้าไปครับตอนนี้แล้วกลับเงาไปก่อนนะสำหรับเอาไปต่อสู้ครับแต่ว่าอ่าเล่นอ่าฮาเตมาครับยิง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 ครับตัวละลายแทงอยู่แล้วครับยิงกันไปหนึ่งยิงกันไปสองครับใส่เข้าไปเจ็บมากครับและใส่บ้านครับแหมเอาบ้านฟรีอีสปอร์ตไปก่อนครับนี้เจ็บมากกว่ามิสันหารฮะตัวนะครับตอนนี้โดนยิงเหลือเกินครับอันตีเข้ามาลงมาใส่เข้ามาเจ็บมากและฮาเตะก็ตายเองเหมือนกันครับแต่ว่ามีเกิดและไม่ทันได้ใช้เกิดแล้วก็ตายไปก่อนครับตอนนี้บิวดิ้งครับฝั่งสีฟ้าตอนนี้ได้เหมือนจะได้บ้านหมดเลยครับตอนนี้ยังไงต่อครับอ่าพี่โลกแล้วครับพยายามที่จะเอาบ้านตรงนี้ครับเพื่อที่จะได้เมกาคลิปนะครับแต่ว่าไม่ทันฮะตอนนี้ยังไงต่อพี่เบนโดดเนื้อนะยิงยิงไฟยิงฟรีแล้วก็โรมันครับเมื่อพี่เจ้าเคยทำมันแต่ว่าฝั่งก็มีเกิดฮะเนี่ยเราเคลียร์คลิปไปก่อนแล้วทีนี้เรียบร้อยได้บ้านครับแม่ถึงไม่จะได้คนได้ได้บ้านไปก่อนแล้วตอนนี้เหลืออบตเดียวแล้วเรียบร้อยครับแม่มีคนไม่สามารถเคลียร์คลิปไหวจริงๆฮะแล้วตีตีตีบ้านแตกแหกขบวนไปก่อนฮะโอ้โหอบตโลกเราโคตรแบกเหมือนกันแต่ว่าไม่ไหวฮะ เอ็ม พี ผู้ชนะนะฮะก็คือไอไอรี่ของเรานะครับอ่า สิบสี่จุดห้า นะครับผมค่า สิบห้า เลยนะฮะตายสี่ แอสซิสต์เจ็ดนะครับผมส่วน เอ็ม พี ทีมอ่าแพ้ก็คืออ่าเพนนะครับขนมป๊อกกาเลสนะครับผมก็ อ่า แปดจุดศูนย์นะค่า สิบสี่ เหมือนกันนะฮะตายเก้า แอสซิสต์ห้าครับผมโอ้โหต้องมัวเกมนี้ฆ่ากันเลียดลาดกันไปหมดนะครับฆ่าโคตรเยอะฮะทำดีจริงๆฮะโอ้ แม่และนี่คือของของแต่ละท่านนะครับผม อ๋อครับแหม